สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เช่นเคย ปันบอกทุกคลิปเลยว่าการอ่านเนี่ยจะเป็นการอ่านแบบปันไม่รู้ว่าปันเล่าเรื่องราวของใคร ฉะนั้นอาจจะไม่ได้ตรงทุกคน แล้วก็ ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้คำว่าไม่ต้องซีเรียสกับผลลัพธ์คำทำนาย เพราะ มันก็ไม่รู้ว่าใช่ดวงของเราเปล่านึกออกใช่ปะแล้วก็อย่าเอาไป ตัดสินใจทำอะไร ที่มันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญหรือแบบอย่าเอาไปตัดสินอะไร จะทำอะไรอ่ะอย่าเด็ดขาดเพราะว่าไม่รู้ว่าดวงของใครนึกออกใช่ไหมคะ แล้วทีนี้ ปันอยากจะบอกว่าไม่ว่าผลลัพธ์คำทำนายจะเป็นยังไง สิ่งที่ปันบอกทุกคลิปเลยว่า รักตัวเองให้มากๆรักตัวเองทำยังไงง่ายๆเลยง่ายๆคือขั้นแรกเลยนะคะ คุณทำอะไรแล้วคุณหัวใจคุณมันรู้สึกแย่ อย่าทำ เพราะถ้าเกิดเรารักใครเราจะไม่ทำให้คนนั้นรู้สึกแย่ถูกปะอ่ะอันนี้มันเหมือนแบบเป็น เบสิกง่ายๆมันเป็นการรักตัวเองแบบ self care อ่า self love ภายในเราเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่การ แต่งตัวทำผมทำหน้าทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่นั้นนะคะ รักข้างในเรา แล้วรักใน ข้อเสียของตัวเองด้วย เอามา เรื่องราวจะเป็นแบบไหน Clear your mind เคลียร์ความคิด Passion <laughs> เพิ่งพูด เพิ่งพูดเลย การรักตัวเองปันเหมือนเคยพูดไปคลิปล่าสุดเอ้ยไม่ใช่ล่าสุดสิก่อนหน้านั้นปะ ลองไปย้อนดูเนอะ ก่อนจะรักใคร รักตัวเองก่อนบางที passion เนี่ยมันคือ เห็น passion ใบนี้ไหม passion ไม่ใช่คู่นะแต่มันเป็นการที่ คุณอย่าคิดว่าเฮ้ยไม่มีสิ่งดีๆในชีวิตฉันเลยคุณลองมองรอบข้างตอนนี้หรือแม้กระทั่งมือถือของคุณ ลูกตาของคุณมือของคุณที่ถือมือถืออันเนี้ยเป็นสิ่งดีๆของคุณทั้งนั้นเลยไพ่เหมือนอยากแนะนำให้คุณทำตามความต้องการของตัวเองนะกลับมารักตัวเองก่อน เคลียร์ความคิดเคลียร์ขยะทิ้งไป เหมือนเวลาเรา อะไรที่มันไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์ให้กับคุณน่ะ ทิ้งมันไปบ้างนะคะ มีใครบางคนปิดบังใส่หน้ากาก มันมีสัญญาณเตือนหลายรอบแล้วนะ กับความสัมพันธ์เนี้ย สัญญาณเตือนแต่บางทีคุณมองข้ามมันไป หลายคนในที่นี้เคย คือเหมือนแบบ ออกแนวแต่งงานกันแล้วด้วยก็ได้ หรือตัวคุณเองเคยวาดฝัน การใช้ชีวิตคู่กับเขา แต่เหมือนเขามีอะไรปิดบังคุณ โกหกคุณจน คือสัญญาณมันเตือนอะคล้ายๆกับคุณเคยรู้สึกคำว่าเอ๊ะไหม เอ๊ะ มันยังไงแต่บางทีคุณมองข้าม ด้วยก็ได้ จักรวาลเตือนหลายรอบแล้ว ไม่ฟังจักรวาลเลยถีบออกเลย เอามาเรามาเริ่มกันเลยนะ คือปันเปิดดูเคิร์ฟอ่าโครงเรื่องเฉยๆ สี่ถ้วยกับหัว หกดาบ อืม คุณไม่ ไม่จมปลัก ขออนุญาตนะคะ ขอโทษที่ใช้คำนี้ แต่คุณไม่จมอยู่กับ อดีตอีกแล้วอ่ะ คุณรู้สึกว่า คุณไม่ไหว คุณไม่ไหวกับ การรอคอย หรือ กับการอะไรที่ การจดจำเรื่องราวในอดีตอ่ะ คุณ คุณไม่อยากจำ คุณอยากเททิ้งทุกอย่างเลย และ energy คุณตอนนี้ปันมองว่า ถ้าเกิดเขาทักกลับมา คุณจะตอบ ตามมารยาท เข้าใจเลยใช่ไหม คือคุณไม่ได้อิน คุณไม่ได้ดีใจ คือคุณไม่ได้แบบ เฮ้ยทักมาแล้วอะไรเงี้ย ไม่ แต่มันเป็นความตกใจก็ได้อะ เขารู้เลยว่าคุณเริ่ม เริ่ม move on จากเขาแล้ว พลังงานของเขาตอนนี้เหมือนคนที่ จะทำอะไรมันก็ดูแบบ ติดขัด ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ และปันน่ะมองเห็นเหมือนเขาจะ พายเรือกลับมาหาคุณอยู่เหมือนกันนะ พายเรือกลับมา คือเขาอะอยากกลับมาคุยกับคุณแบบ เฮ้ย คุณยังไม่ต้องให้โอกาสเขาก็ได้แต่ขอเวลาให้เขาได้ พิสูจน์ตัวเขาเองใหม่ อืมเขาขอเวลาให้เขาได้พิสูจน์ตัวเขาเองใหม่นะ แต่คุณ คุณเหนื่อยอ่ะพอพอพูดถึงความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย <coughs> คุณเหนื่อย คุณจำได้แต่ความเหนื่อยในความสัมพันธ์ ที่คุณจะต้องแบกรับ อะไรหลายๆอย่าง งานก็เหนื่อยพออยู่แล้วเจอความรักเหนื่อยอีก คุณคิดว่าคุณสู้เอาความเหนื่อยไปสู้กับการทำงานดีกว่าอย่างน้อยก็ได้เงินกลับมา ไปเจอคนที่ดีกว่าฉันเถอะประมาณนี้นะอันนี้คือในสิ่งที่คุณคิดนะ ถ้าฉันไม่ไม่ดีก็ ยิ่งเวลาผ่านไปอ่ะ เขา เขาเหมือนคนที่ ตกตะกอนตระหนักรู้ คุณเคยเป็นคนที่เข้าใจเขาทุกอย่าง ปรับเปลี่ยนตัวเองให้กับเขาทั้งๆที่คุณเป็นความจริงแล้วคุณมีนิสัยอย่างหนึ่งคือคุณมีนิสัย คุณไม่ปรับไม่เปลี่ยนอะไรให้กับใคร ยกเว้นคุณคุณจะต้องรักคุณถึงจะปรับให้ แล้วคุณปรับให้กับคนนี้แต่สุดท้ายแล้ว ไม่ได้อะไรกลับมา หรือไม่ดีอีก คือคือ คุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขา เป็น ตัวเลือกแรกในชีวิตของคุณอีกแล้วอะค่ะ เขาอะจะค่อยๆเหมือนกับคนที่ The Magician เออรู้แล้วทำไมคุณถึงเหนื่อยคือ ก่อนหน้า เขาจะเป็นคนที่มีนิสัยไม่ปรับไม่เปลี่ยนแต่คุณจะต้องเปลี่ยนเข้าหาเขาแล้วเปลี่ยนยังไงมันก็ยังไม่ดีขึ้นสักทีอ่ะจนคุณเหนื่อย เหมือนเขายื้อเวลาไปเรื่อยๆด้วย The High Prince The World อืม คุณไม่ถึงกับเก็บทุกอย่าง ในตอนนี้ในชีวิตอะเป็นความลับนะ คุณจะเปิดเผยบางส่วน เหมือนคุณนิ่งๆคอยดู ตัวของเขา คอยดูท่าที หรือบางทีแล้วอะ ตัวคุณเองรู้สึกว่า พอฉันได้กลับมาอยู่กับ ธรรมะ จิตวิญญาณ ฉันมีความสุขมากกว่าแต่ก่อน หรือบางคนนะคะกำลังเรียนรู้กำลังเรียนศึกษาเล่าเรียนอะไรใหม่ๆที่เป็นการ up skill ให้กับตัวเองด้วยนะ The World เขาเหมือนกับคนที่มีการ วางแผนในอนาคตที่มีคุณอยู่ด้วย แต่ตัวคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจเขาอีกแล้วอะ คุณคิดว่าคุณจะ เชื่อใจอะไรเขาได้อีก เพราะคุณเจ็บอะสามดาบกลับหัวคือเอาจริงๆแล้วมันเป็นความเจ็บ มันเป็นความเจ็บที่ คุณไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายคุณได้ขนาดนี้ ส่วนเขาอะ ในตอนที่เขาทำไม่ดีกับคุณอะเขาคิดว่า เขาไม่มีคุณเขามีความสุขมากกว่า อันนี้คือในตอนนั้นนะคะอันนี้คือในตอนนั้นคือ คล้ายๆกับ คุณ ในช่วงที่จบความสัมพันธ์ไปอ่ะ คุณอ่อนแอมาก แต่ ยิ่งเวลาผ่านไปอ่ะ ความอ่อนแอนั้นกลับกลายเป็นความแข็งแกร่ง แต่เขา จากความแข็งแกร่ง กลายเป็นคนที่ นิ่งเฉยกับทุกอย่าง ตัวเขาไม่ค่อยเด่นในเรื่องของความรักอะ เอาจริงๆแล้วเหมือนก่อนหน้าเขาจะพยายาม control อะไรคุณบางอย่าง เพราะลึกๆแล้วเขาเหมือนคนที่ไม่มั่นใจในตัวเขาเอง แต่ไม่ได้พูดออกมาดีๆ เหมือนมีการเรียกร้องความสนใจด้วย ความสัมพันธ์เนี้ย เอาจริงๆแล้ว เหมือนคุณ on on off off อะ คือรักๆเลิกๆกัน กันบ่อยมากๆ จนเมื่อ สิบ เดือนที่แล้ว สิบ สัปดาห์ที่แล้ว หรืออะไรที่มันเกี่ยวกับเลขสิบอะ มันเหมือนเป็นการ ยุติความสัมพันธ์โดยสมบูรณ์ จางมาน สี่เหรียญ จริงๆคุณก็เป็นคนดื้อคนหนึ่งนะ แต่แต่ดี แต่แบบต้องรักขนาดไหน คนดื้อขนาดนี้ถึงยอมเปลี่ยน คุณเคยเอาเขาอะออกจากหัวไม่ได้เลย คุณเคยแบบ กินข้าวทางน้ำตา แต่ตอนนั้นมันแค่เคย เพราะ The Fool ขึ้นมา เอาจริงๆแล้วเขาอะไม่เคยให้อะไรคุณ คุณก็ไม่เรียกร้องนะ คุณไม่เคยเรียกร้อง อาจจะมี อาจจะมีบ้างในเรื่องของ เวลา หรืออะไรบางอย่างที่มันเล็กๆน้อยๆ ถ้าเทียบกับ คนอื่นๆที่เรียกร้องจากเขาอะ เพราะ คุณน่าจะรู้นิสัยเขาที่เขายังไม่ ยังเป็นคนที่ไม่สละ ไม่เสียสละ อย่างเช่น เวลาของเขา ชีวิตส่วนตัว คือถึงคบกันน่ะ แต่ดูเขาไม่ได้เปิด โอเพนให้คุณเข้าไปในชีวิตทั้งหมด หรือแม้กระทั่ง ไม่เคยให้อะไรคุณเลย ให้ลูกอมหนึ่งเม็ด อ่า ตัวคุณในตอนนี้ดูมีความสุขมากเลยนะ The Fool คือบันพูดหลายคลิปเลยว่าคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะ แล้วพอได้กลับมาอยู่ กับตัวเองได้กลับมาแบบ ไปนู่นไปนี่ทำอะไรให้ตัวเองคุณดูตัวเบา คือตัวเบาไม่ได้ว่าน้ำหนักลดลงนะ อาจจะน้ำหนักลดลงด้วยก็ได้แต่ มันไม่มี energy ของพลังงานด้านลบ โอเค มีปัญหาเข้ามาในชีวิตบ้าง แต่คุณก็ผ่านมันไปได้ตลอด ส่วนตัวของเขาสี่ดาบ ทำไมเขาเหมือนกับคนที่ทำอะไรติดขัดทำอะไรก็ดูแบบ ดูหมดไฟได้ง่ายอะค่ะ อ๋อเพราะแต่ก่อนคุณไปเป็น นี่ไง เจอต้นตอแล้ว เอาจริงๆคุณพยายาม balance The Empress คือ คุณพยายาม balance ความสัมพันธ์หรือมันจะมีนิสัยอะไรของเขาอะที่มันแบบ มันไม่โอเคจริงๆคุณก็รับได้แต่เหมือนกับคำเขาทำผิดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนคุณเหลืออดจนคุณหมดความอดทนอะ เหมือนคุณเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเขารู้ว่าเขาชอบอะไรก็หามาให้เขาดีกับเขาทุกอย่างเลย การอยู่คนเดียวของเขามัน เคว้งคว้างจริงๆนะ คุณเลือกคนเข้ามาในชีวิตมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือ ใครก็แล้วแต่ที่คุณจะติดต่อพูดคุยอะค่ะ เพราะคุณไม่อยากเสียเปรียบอีกหรือโดนเอาเปรียบอีกเพราะคุณเป็นคนใจดีใจดีเกินไปด้วย การใจดีบางครั้งก็ ย้อนกลับมา ทำร้าย ตัวคุณเอง เดี๋ยวนะ ปันเคยพูดแล้วใช่ไหมว่า มันจะมีคลิปหนึ่งที่เขารู้สึกว่า คุณตัดเขาไม่ได้หรอกคุณไม่มีเขาไม่ได้หรอก แต่ไม่เลย คือคุณแบบ แล้วไงอ่ะคือคุณเหมือนต้องต่อสู้กับ ความอ่อนแอของตัวเองอ่ะ เดี๋ยวนะ คุณเหมือนคนที่ต้องต่อสู้กับความอ่อนแอของตัวเองจน แล้วการต่อสู้มันจะเป็นการเพียรพยายามหาหนทาง ที่จะนำพาใจอะยกระดับให้มันแบบ ไม่เศร้าแบบนี้ไม่เจ็บปวดแบบนี้ คุณน่าจะเจอไกด์ไลน์หรือหนังสือหรืออะไรก็ได้ที่มันแบบ เหมือนชี้ทางสว่างให้กับคุณนะคะ ที่ไม่ต้องเจ็บปวดแล้วไม่ต้องทุกข์ใจแล้ว และปันอะมองเห็นถึง ผลของความพยายาม ที่คุณทำ ในเรื่องของการงานก็ได้ มันกำลังเกิดขึ้น แล้วมันจะบอกว่า คุณกำลังจะเจอเนื้อคู่ที่ ที่เป็นคู่ของคุณแล้วนะ อืม ที่ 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 ที่ให้เกียรติคุณ ที่ให้ความเคารพคุณ ที่เป็นคู่ที่มาปกป้องดูแลคุณ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปต้องทำ energy คนใหม่ละ สิ่งดีๆที่คุณทำให้กับคนเนี้ย ไอ้คนเนี้ย คุณกำลังจะได้รับจากคนใหม่ เขา เขาอาจเด่นไปในเรื่องของชาวสิงห์แหละ ชาวสิงห์แต่ปันมองเห็นธาตุดินด้วย แต่เดี๋ยวเราไปดูราศีกันอีกทีนะ แต่หลายคนในที่นี้เลือกที่จะโสดนาน แต่พอโสดนานดันมีคนเข้ามาสองดาบ The Death คุณเคยเหมือนตายทั้งเป็นใช่ปะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ตอนนี้คุณคือหัวใจคุณแกร่ง ปันจะใช้คำว่าคุณแข็งแกร่งมากๆ มากๆที่แบบ แต่มันมีความอ่อนโยนด้วยนะคะ เพราะ strength strength คือ ไม่ใช่อ่อนแอนะ อ่อนโยน คุณหลายคนพร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่แล้ว ไม่ได้กลัว เพราะคุณรู้สึกว่าคุณได้รับวัคซีนมาแล้วจ้ะ จากไอ้คนนี้แหละ แล้วมันกลับกัน คุณเคยนอนทุกข์ทรมาน ความเจ็บปวด ในตอนนี้เขาก็เป็น เหมือนเขาจะต้องมีความอดทนเป็นอย่างมากต่อ ความหมดไฟ หมดแรง การสูญสิ้น การสูญเสียของเขา เหมือน เหมือนตัวคุณไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว ถามว่ามีรู้สึกไหม มันก็มีนะ แต่คุณไม่สามารถที่จะกลับไปรักเขาแล้วได้แล้วจริงๆอะเขาจะขอให้คุณอยู่กับเขานะคือคุณดูมีระยะห่างกับเขามากๆเลยอะ ปันพูดไปแล้วใช่ไหมว่าคุณตอบตามมา ตอบตามมารยาทพูด พูดไปยัง พูดไปแล้วเนาะ คือคุณค่อนข้างเว้นระยะห่าง คือไม่ ถ้าแต่ก่อนอะ อาจทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน คุณก็จะกลับมาเป็นคนน่ารักของเขาตามเดิมใช่ปะ แต่ตอนนี้ไม่ คือถามมาต่อไปแล้วบทสนทนามันจะหยุดแค่นั้นคุณไม่มีชวนพูดชวนคุยต่อที่เขารับรู้ได้เลยอะ ราชินีถือไม้เท้า เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเสียเวลา เสียเวลาชีวิต เสียเงินเสียทอง เสียอะไรก็ไม่รู้กับคนนี้มานานมากแล้ว นานมากแล้วนะ อืม ที่คุณเสียเวลาเพราะคุณเคย คุณน่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนติดบ้าน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองก็ได้ คุณก็เลยรอไง รอจริงๆเห็นไหม รอแล้วรอเล่า เหมือนรอกินพิซซ่าที่ร้าน เอ็ม เค อะ เอาจริงๆเขาเคย เอาจริงๆตอนที่เขาทักมาหาคุณเนี่ย เขามีความมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจ เกินเรื่องเกินราวว่าคุณจะกลับไปเหมือนเดิมกับเขาหรือเข้าหาเขา แต่ คุณไม่ คือคุณหันหลังเลยไพ่สามไม้เท้าใบ อ่า ไพ่สามไม้เท้าคุณจะสังเกตเห็นว่าไม่ได้เห็นหน้าของ ของตัวละครในไพ่ใช่ปะ คือคุณหันหลังให้กับเขาแบบ เต็มอะ ทำให้ความมั่นใจเขาลดลงไปมาก เขาเหมือนเป็นคนที่ มีปมเรื่องแบบอยากให้อีกฝ่ายแสดงความต้องการเขา แต่คุณไม่ ไม่แสดงความมั่นใจตรงนั้นเขาก็เลยไม่มีหายไปแล้ว คุณขอก้าวไปข้างหน้าในชีวิตอะ คือ คุณรู้สึกว่า ถ้าเกิดจะกลับมาคบ จะกลับมาพูด จะกลับมาคุยกัน ต้องเคลียร์ให้หมด เคลียร์แบบไม่มีอะไรให้ค้างคา ซึ่งตัวเขา The Sun ปันมองว่าเขาจะพูด พูดหรืออธิบายทั้งหมด แต่ในที่นี้มันเป็นดวงโดยรวมจริงๆ อัศวินถือไม้เท้าคุณเลือกได้ว่าคุณจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์ คือคุณจะเป็นคนที่มีอำนาจในการตัด ตัดสินใจ อีกอย่างหนึ่งอะไรที่เขาเคยเก็บเป็นความลับ เขาจะพูดออกมาหมด อะไรที่เขาเคยปกปิดคุณ The Sun มันคือการเปิดเผยอยู่แล้วค่ะ เขาจะเปิดเผยทั้งหมดให้คุณได้ รับรู้ ขอใบหนึ่ง เอาใบเนี้ย ตอนที่เขากลับมามันเป็นตอนที่คุณแบบ เหมือนทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากได้ที่คุณอยากสนองนีดตัวเอง อืม energy มันจะเป็นแบบนั้น ในตอนที่คุณยุ่งอะค่ะ อ่ะ เรามาดูราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ของ ไม่คุณก็เขานะคะ อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งอัศวินถือไม้เท้าอยากจะแนะนำว่า ถ้าจะทำอะไรให้ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองที่เป็นสัญชาตญาณที่ไร้ความรู้สึกไร้ความรู้สึกหมายถึงว่า ไม่ได้เศร้า ไม่ได้มีอารมณ์ด้านลบ อืมนึกออกใช่ปะจะต้องเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขจริงๆแล้วให้คุณตัดสินใจในช่วงเวลานั้นมันจะเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ อ่ะราศีตุล มีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำนะคะ ธาตุดินก็มา พฤษภกันมังกร ธนู กรกฎ กัน อืม ในช่วงเนี้ยปานจะบอกว่า เดี๋ยวนะ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง บ่อยๆบ่อยๆทุกวันค่ะ ทุกวันก็คือหิ้งพระที่บ้านเปลี่ยนน้ำ แล้วก็ พยายามเลือกแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นอาหาร เสื้อผ้าเสื้อผ้าไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของราคาแพง เสมอไปแต่งตัวนิดแต่งตัวหน่อย มันเหมือนกับ เรียกดึงดูด สิ่งดีๆเข้ามา พยายามอย่าใส่เสื้อผ้าเก่าหรือขาด นะคะเพื่อรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาโอเคนะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ ร่ำรวยความรัก ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกๆคนเลยนะคะ